เอ๊ะ นี่ฉันมาอยู่ในเกมนี้อีกแล้วเหรออย่าบอกนะว่านี่คือภาค2อ่ะ ฉันไม่ต้องสนแล้ว ฉันคิดว่าที่นี่เนี่ยมันจะต้องเป็นมินิเกมสุดโหดอีกแล้วสินะหวังว่านี่น่าจะเป็นภาค2ที่ดีกว่าภาค1นะหวังว่านะ โอ้มินิเกมต่อไปคืออะไรเนี่ย มันคือความยุ่งเหยิงที่แท้จริงเหรอเนี่ยโอ้เป็นมินิเกมที่เล่นในภูเขาไฟฟูจิด้วยสุดยอดโอ้โหนี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ยสวัสดีจ้าผมคือหน้าหลายอารมณ์ครับมีอารมณ์โกรธอารมณ์เหงื่อแตกอารมณ์สงสัยอารมณ์อะไรก็ตามเถอะอารมณ์แบบแหละ มันจะมีแท่นที่มันดันใส่เราให้ตกครับแล้วมันก็จะมีแท่นที่ ดันกลับเข้าไปทำให้เราที่ยืนอยู่ตกครับ ซึ่งเราน่าจะต้องเอาชีวิตรอดให้ครบ มาดูเยอะเอ้ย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 อย่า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  ลองแท่นนี้เนี่ยมาดูมีพิรุธนะหน้าของมันเนี่ยชวนมีพิรุธมากเลยเห็นป่าวะ เอ้ยเอ้ย เพื่อนเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะถ้าเกิดเราตาย เราอาจจะไม่ได้กลับมาหาพ่อกับแม่เราอีกเลยพี่อย่านะพี่อย่านะไอ้หน้าเหงื่อแตกโอ้ย ผมอยู่กับสองแท่นนี้อะทุกคน เหลืออีก10 วิมานี่ เอ้ยวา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 ยโอ้โห หน้าพวกนี้นี่มันมีพิรุธจริงๆเลยหรือเปล่า โอ้โหเรียบร้อยชนะแล้ว นี่ฉันเหลือเพียง2 คน yes ในที่สุดฉันก็สามารถที่จะเอาชนะราวนี้ไปได้นะหวังว่าราวต่อไปน่าจะไม่มีอะไรแต่ขอปิดแชทก่อนให้มันเรียบร้อย เอาล่ะ ได้เวลาเล่นเกมแล้ว เอาล่ะเกมต่อไปมีชื่อว่า ดาวบาวเวอร์ วีโลดาว Battle Island เป็นการต่อสู้ของ ที่เป่าผม เอาที่เป่าผมมาสู้กันเนี่ยนะเราจะสู้ได้ยังไงเอามาฟาดกันให้พัง พอเราพร้อมแล้ว แล้วเขามาไง ฮะที่เป่าผมเนี่ยมันจะเอามาฆ่ากันได้ยังไงแต่แกก็ได้รู้ มันจะเป็นยังไงกันเชียวโอ้โหนี่คือที่ของผมสินะโอ้โหพลังเป่ามันแรงมากโอ้ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้พลังเป่าผมมันแรงมากทุกคน โอ้สุดยอด ไหนดูดิแอบฉันคือนี่ปีศาจจากใต้ที่ภพจะฆ่าแกโดยการใช้ที่เป่าผมมาแหละ ไหนเจอนี่น้อยนี่ที่เป่าผมมาหาปลาไหล เกือบตก เอาล่ะฉันคิดนะว่าฉันเนี่ย ควรจะซื้ออะไรในช็อปได้แล้วนะมันก็คือมันคืออะไร เดี๋ยวอย่าเพิ่งซื้อเรามีมินิเกมต่อไปที่ยังต้องเล่นนะไม่ชื่อว่า laser tag เป็นการต่อสู้ที่เรานั้นจะต้องเอาเลเซอร์ยิงใส่กันและกันเพื่อเอาชีวิตรอดให้หมดเวลาให้ได้ ฮะ แบบนี้เนี่ยผมถนัดสแปม แต่ถ้าเกิดปืนสแปมไม่ได้ผมก็จะนั่นแหละ เอาล่ะเพื่อนได้เวลาจัดการแล้ว นี่คุณผู้หญิงคือเหยื่อรายแรกของผมต้องตายไปซะนี่นี่อุ้ยมันยังไม่หายว่ะ เออเออเออใครยิงใครยิงใครยิงกูวะ นี่เนี่ยตายตายนี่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 แน่นี่แน่มันไม่ตายสักที ยิงไม่โดนเลยนี่ยิงยิงยิงนี่เนี่ยยิงยิงโอ้แหลกแหลก นี่โอ้ยิงเลยยิงเลยแล้วแหลกเออเออ ทำไมมันแหลกจังเออยิงยิงนี่ยิงแบบนี้นี่ยิงแบบนี้ โดนโดนผมโดนผมโดน ผมโดนว่ะผมโดน หัวมาไอ้กาก จริงๆมันก็ไม่กากหรอกผมประเมินค่ามันต่ำไปแข็งแกร่งมาก เออ เออ ว้าว ว้าว ว้าวโอ้ตายเฮ้ยเกิดใหม่ได้ปะเฮ้ยเกิดใหม่ได้ยังไงมันต้องโจมตีหน้าทายนี่เนี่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 ยเป็นไงล่ะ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  เราต้องกระโดดเป็นกระต่ายเข้าไว้กันทุกคนเรานั้นจะได้ นี่เนี่ยอู้ตายเลยนี่เนี่ยนี่เนี่ยยิงยิงยิงนี่เนี่ยนี่เนี่ยยิงยิงยิงนี่เนี่ยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอ้าตายเออเออ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ free for all เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะนี่เนี่ยตายตายโอ้มีคนยิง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 เอาตายมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น มันมาทุกทิศทางเลยว่ะ นี่เนี่ย อุ้ยหมดแล้วหมดแล้ว yes ฉันชนะผมฆ่าไป3เอง เออเจ๋งมากเลยเจอเพื่อนเห็นไหม นี่คือโมเดลการแต่งกายของเขาครับทุกคนมันคือหุ่นยนต์หน้ายิ้มครับทุกคนสุดยอด เอาล่ะเพื่อนเราต่อไปมันจะเริ่มแล้วนะเพื่อน โอเคเจ๋งไปเลยต่อไปนั่นก็คือลาวาฟอสเส้นอะไรบางอย่าง โอ้เหมือนมันจะเป็นก้อนลาวานะกระเด็นใส่เราให้เราหลบให้ได้จนกว่าจะหมดเวลา ฉันถนัดอันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้นี่มันลานสู้บอสชัด โอ้แล้วดูสิมันคืออะไรเนี่ย โอ้ตกลงไปเราตายแน่เลยทุกคนยืนไว้ให้นานที่สุดอุ้ยนี่มันอะไรอะแท่นอะไร ทำไมมันเป็นสีดำๆเฮ้ย วาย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  อย่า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 วายวายวายอย่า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  เกือบตายแล้วเกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว ดีนะเนี่ยฉันเนี่ยค่อยพาไว้ นี่มาลงในตัวฉันเลยเอาให้สบายใจเลย โอ้โหทำไมมันเยอะจังเอาชนะ เอ้เพื่อนเราชนะแล้ว ก็เพื่อน นายทำได้ดีมาก That's so good you know ไปดิ เอ๊ เราทำได้ดีมากครับทุกคน เอาล่ะ ผมนั้นก็จะทำการปิดตรงนี้ออกนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า Wi-Fi ของผมเนี่ยมัน drop ทุกครั้งที่ผมนั้นเปิดคลิปครับทุกคนเพราะฉะนั้นผมต้องปิดอะไรไว้ให้เยอะนะครับพอดี ผม ก็เล่นแล้ว lag อะแต่ผมก็ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเจอการ lag ของผมตลอดเวลา ตอนนี้หาย lag ขึ้นเยอะเลยครับทุกคน มาเล่นต่อเลย แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ยินดีต้อนรับครับทุกคนเข้าสู่มินิเกมหลบเลเซอร์ มันจะมีคนบังคับอยู่ข้างบนนะ มันจะเข้ามา คนบังคับข้างบน เขาจะบังคับเลเซอร์ให้มันชนเรานะ เพราะฉะนั้นเราต้องหลบเลเซอร์ด้วยการกระโดดอะ เอาล่ะได้เวลาหลบเลเซอร์แล้วเฟ้ย เฮ้ยกระโดดหลบแล้ววาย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  ทำไมผมหลบเลเซอร์ไม่โดนอ่ะ เฮ้ย กระโดดหลบ ไปแล้ว เลเซอร์มาหาผมแล้วมันหายไปแล้วมันมาหาผมอีกแล้ว ซิกแซกนี่ซิกแซกกระโดดนี่กระโดดไปไงล่ะกระบวนท่าจะ กระโดดหลบเลย เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้อิจฉาจริงๆเลยไอ้พวกนี้มันมีกระบวนท่า เนี่ยแหละจริงๆนายก็ทำได้ดีนะ เอาล่ะเราจะไปที่ นี่เฮ้ยนี่มันพัมกินโอสวัสดีครับคุณแจ็คโอติดปีกด้วยแจ็คโอเวอร์ชันอะไร แจ็คโอคนนี้เขา ขายไตเติ้ลเหรอผมเอาไตเติ้ลเป็น fighter เป็นผู้ต่อสู้ผมต่อสู้เก่งมากทุกคนผมเป็นร่างกายเท่ากันมาทุกคน เอาล่ะ มินิเกมต่อไปก็คือทายนกอีกาให้ได้เยอะที่สุดและห้ามทายหมูป่าเอ้ยไม่ใช่หมูป่าดิห้ามทายม้าจิ้งจอกแบบ werewolf แน่นอนครับทุกคนผมเนี่ยเก่งเรื่องการถ่ายรูปเป็นอย่างมาก ต้องกระโดดไปให้ทัน บวกกับอาการแหลกจะต้องทำให้ได้เลยจะเป็นเจ้าแห่งการเอาชีวิตรอดให้ได้เลยนี่กระโดดไป ทำไมมันแหลกขนาดนี้ผมไปเล่นได้ไหมเนี่ย อันนี้ เดี๋ยวจะไม่ทันเอาต้องรีบ ก้อนหินสปอนมา แล้วก็กระโดดไป อีกรอบนึง ฮึบ ก้อนหินมันหมุนด้วยนะเนี่ยทุกคนถ้าบวกกับแรงดึงดูดในอวกาศมันชวนความยากมาให้เราจริงๆยากแท้ ยากแท้ยากแท้เนาะพวกเรา วาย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 ที่3 2 1ผมยืนอยู่ตรงนี้แหละ0 yes ชนะ เอาละทุกคนผมชนะละ yes เอาละทุกคนไปที่มินิเกมต่อไป เอาละ สวัสดีครับ มีอะไรผมขายบ้างครับเดี๋ยวไม่ใช่สลับตัวกันสวัสดีครับมีอะไรผมซื้อบ้างครับอ๋อมีหลายอันเลยแต่พอดีน้องไม่มีเงินนะเพราะฉะนั้นใส่หัวไป โอเคครับพี่ ต่อไปนั่นก็คือ Block Hunt นะครับเรานั้นจะต้องเอาดาบสู้กับฝ่ายตรงข้ามมาทุกคนใครฆ่ากันได้เยอะที่สุดก็เป็นฝ่ายชนะ ไปด้วยทุกคนเอ๊ะ อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นครับทุกคนคือเรานั้นจะได้บล็อกออกมา คือเรานั้นจะได้บล็อกมาเพื่อที่จะวางครับซึ่งเรานั้นก็สามารถที่จะวางบล็อกได้แล้วบล็อกที่เราวางเนี่ยมันก็ล้วนแต่เป็นบล็อกที่ เล็กมากๆอ่ะนั่นแหละ แล้วคือวิธีการวางบล็อกของเราเนี่ยก็คือเราน่าจะต้องวางแบบ วางให้มัน ตรงนี้แหละ ไม่ได้ไหมเนี่ยตรงนี้ จับอยู่บล็อกโอเคให้เรานั้น คือเรานั้นห้ามให้ใครมาเจอบล็อกของเราให้ได้ วางไว้ตรงนี้มันจะเจอไหมเนี่ย เอาล่ะตอนนั้นก็ต้องหาบล็อกของเราให้เจอค่ะทุกคนนี่คือบล็อกของคนอื่นใช่ไหมเนี่ยโอ้โหมีเยอะกันแน่ๆ เดี๋ยวละโอเคไปอันต่อไปก็ตรงนั้นสินะ แตะมัน ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเรานั้นมีบล็อกอยู่ เรานั้นมีบล็อกอยู่หนึ่งอันนะครับแล้วเรานั้นจะต้องเอาบล็อกไปซ่อนนะครับแล้วเราห้ามให้บล็อกของเรานั้นโดนคนอื่นหาเจอนะครับถ้าเกิดบล็อกของเรานั้นโดนคนอื่นหาเจอก็เสร็จเรียบร้อยแพ้ แต่บอกเลยนะคะว่าผมนั้น <laughs> เจ้าแห่งการซ่อนอ่ะคิดดูแข็งแกร่งไหมล่ะ เอาล่ะต่อไปนะครับนั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องไปเล่นมินิเกมสุดท้ายนะครับเอ๊ะไม่สิ ตอนสุดท้าย อีก3มินิเกมสุดท้ายนะครับทุกคนคลิปนี้มันจะไม่ยาวมากนะครับแต่คลิป story มันจะยาวกว่าคลิปอื่นๆเป็นพิเศษนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็อย่าแบกเลยแล้วคือผมนั้นจะไม่ทำหน้าปกคลิปนะคะทุกคนเพราะว่าผมขี้เกียจใช่ผมไม่ทำหน้าปกคลิปทุกคลิปของผมเนี่ยจะไม่มีหน้าปกคลิปครับทุกคน ผมขี้เกียจทำไง เป็นไงล่ะ เอาล่ะขี้เกียจทำหน้าปกคลิปเนี่ย ก็ พอใช้ได้อยู่ใช่ไหม เอาล่ะ เอาล่ะลุยแล้วเฮ้อโอ้มินิเกมอะไรเนี่ยโอ้ว่าเรากิ๊กไปเลยว้ายมีคนตกราง เราต้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โชคดีนะเนี่ยผมเนี่ยตั้งสติทัน มันเหลืออีก29วิค่ะทุกคนเวลาอย่างสั้นอ่ะ ทุกคนกระโดดไปลาฟี จะเอา ทำไมมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยโกรธแล้วนะเฮ้ยเบื่อ โกรธแล้วนะเฟ้ยจะไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้เลยอย่าตายตัวสุดท้าย เอา6 5 4จะเป็นใจการเอาชีวิตรอดให้ได้ โอ้ไม่เป็นไรครับทุกคนผมนั้นยังแข็งแกร่งตะกี้อะไร เฮ้ย สวัสดีเพื่อนฉันเนี่ยแฟนคลับแฮร์รี่พอตเตอร์นะดูสิฉันมีสเปรย์ที่สามารถพ่นรูปแฮร์รี่พอตเตอร์มาได้อะอันนี้ล่ะเท่ไหมล่ะสเปรย์ของแกเนี่ยก็เท่อยู่นะแต่ มันแปะตรงนี้ได้ด้วยเหรอคือเหมือนเอารูปมาแปะอะไม่ใช่ทาสเปรย์อย่างนั้นครับทุกคน ถ้าทาสเปรย์จริงๆเนี่ยนายคงจะทาไม่ได้ใช่ไหมล่ะอย่ามาแย้มกันนะแต่ก็นั่นแหละฉันก็ทาไม่ได้อยู่ดีแหละ เอาล่ะต่อไปก็คือมินิเกมที่เรานั้นจะต้อง คืออะไรอะ คือเราต้องทำอะไรอะ เพื่อนรู้ไหมว่าเราต้องทำอะไร เรากระโดดไปตรงนี้เหรอ เออ กระโดดก็กระโดดไป แต่ผมรู้สึกว่ามันทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ย คือผมไม่คุ้นกับมินิเกมนี้เลยอะหรือว่าเราต้องไปให้ถึงจุดสิ้นสุด ก็น่าจะใช่ครับทุกคน นี่ เดี๋ยวนะ นี่มัน map ล็อบบี้เราหรือเปล่า เออ โอ้โห เฮ้ย นี่มันที่เพิ่มพลัง การวิ่ง อ๋อ แข่งนักวิ่งนี่เอง ไปทุกคนได้เวลาวิ่งละ วิ่งให้เร็วที่สุด yes ตอนนี้ผมแข็งแกร่งอาจจะเอา ผมจะกระโดดยังไงให้มันถึงอ่ะ กระโดดไม่ถึงก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนดูคนอื่นเล่นไปแล้วกัน คือบอกเลยนะทุกคนว่าเกมที่ผมเล่นเนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนวแบบยากๆหน่อยนะทุกคนอย่างเช่น Epic Mini Game นะครับ คือเกมนี้นะครับมันเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะยากนะครับ หลายๆคนมักจะแพ้กับมันนะครับ แล้วรวมถึงผมด้วยแหละ ซึ่งผมเนี่ยก็นั่นแหละ คือผมเนี่ยก็จะแพ้เกมส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าเกมมันกำหนดให้เราแพ้อยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาล่ะทุกคนไม่ต้องสนนะครับ สนแค่ตะกี้คือผมแพ้ได้ไง มันมีจุดหนึ่งที่ให้เรากระโดดครับทุกคน แต่ที่ที่เกิดขึ้นนั่นเหรอ <laughs> ฉันคำนวณไปแล้วที่ฉันต้องกระโดดได้แบบดีแน่ๆ แต่สุดท้ายผมก็กระโดดไม่ดีแล้วก็ตายอยู่ดีแหละ มินิเกมต่อไป แต่เวลา เอ๊ะ นี่มันที่นี่ที่ไหนเนี่ย นี่มันภูเขาเอเวอเรสต์ ปราสาทอะไรมันตั้งอยู่ตรงภูเขาเอเวอเรสต์เนี่ย ฉันไม่เข้าใจ เออ มันจะเริ่มในอีก1 วิ โอเค เริ่มละแล้วนี่มันอะไรอ่ะ ให้เรากระโดด ฮะ กระโดดเหรอ มินิเกมนี้เนี่ย สงสัยน่าจะเป็นมินิเกมที่ค่อนข้างที่จะสนุกนะ ผมชอบแนวนี้นะครับ แบบบุก เป็นเกมที่ไม่ใช่บุคคลที่หนึ่งครับ หรือบุคคลที่สอง I don't know เกมแนวบุคคลที่สองอะไรแบบเนี้ย คือผมก็ไม่ค่อยชอบนะครับ เพราะว่ามันต้องหมุนสกรีนหรือหมุนหน้าจอเรา แต่แนวแบบเนี้ยเนี่ย บุคคลแบบเนี้ยทุกคนผมก็ชอบดีนะ เพราะทางนี้แหละเฮ้อ ภูเขาเอเวอเรสต์ เฮ้อเป็นไงล่ะจะมีคนชนะละ เรียบร้อย ชนะ ตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยได้รับเลเวลใหม่แล้วทุกคน แล้วก็มีรีวาน โอ้ มินิเกม มินิเกม แล้วก็โอ้ผมต้องใช้พวกรีวานพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดเราชนะรีวานเราจะได้อะไร อ๋อ ถ้าเกิดเราชนะรีวานเนี่ย เราก็จะได้มินิเกมเมอร์ มันก็คือตรา หรือเรียกง่ายๆก็คือชื่อแปะบนหัวเราอะแหละ อ๋อ เราต้องเล่นมินิเกมเมอร์ ให้ครบเหรอ อ๋อ เราต้อง unlock level 4อะทุกคน โอเค มินิเกมต่อไปก็คือป้องกันไม่ให้รูปปั้นถูกทำลาย โดยก่อการร้าย อือหือ ใครมาก่อการร้ายรูปปั้นเนี่ย รูปปั้นมันน่าก่อการร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ ทุกคนไปยืนประจำที่แล้วแล้วน่ะ ห้ามให้ไฟฟ้าเนี่ยมันไปจุดที่ระเบิด ทำให้ระเบิดเนี่ยมันจะบุ้มใส่รูปปั้นจนแตกหมดเลย ทุกคนระวังด้วยนะ ตอนนี้ไง นี่คือไฟฟ้า เราต้องดับมัน เป็นไงล่ะทุกคน เป็นไงล่ะดับ ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยดีกว่า ทุกคนระวังอย่าให้มันระเบิด โอ้เกือบไปแล้วไง ตรงนี้ โถ่เอ้ยทำไมมันนั่นแหละ นั่นแหละเพื่อนทำได้ดีมาก ว้าว โอ้โห บอกเลยนะครับว่าทุกๆคนเนี่ย มินิเกมนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ ยากเหมือนกันนะครับ คือบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากสำหรับเรานะครับ แค่เรายืนตรงนี้ ไฟฟ้ามาแล้วก็ดักไฟฟ้ามันมาปุ๊บเราก็ นั่นแหละ เหยียบมัน แต่ถ้าเกิด เราเหยียบมันไปแล้วเนี่ย แล้วเพื่อนของเรามาเห็นเนี่ยเขาก็จะแบบ เฮ้อฉันเนี่ยได้เวลาเกรียนละ เพื่อนของเราเนี่ยบางทีก็จะอู้งานนะคะ เออ อู้งานมินิเอมเอ๊ะมินิเกม เอาล่ะ มันจะมีคนเป็นบอสนะครับ แล้วให้คนอื่นตีเล่นนะครับดูซิว่าผมจะเป็นบอสไหม อ้าว บอสตายแล้วสงสัยบอสออกเกมมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรครับทุกคน งั้นเราก็จะ เล่นต่อไปกัน <laughs> เอาละมินิเกมต่อไป มินิเกมต่อไปเนี่ยกำลังจะถูกเลือกนะครับโดยการ random นะ นี่ใช่ไหมถั่วเหลืองเนี่ย ถั่วเหลืองอันนี้เนี่ยเป็นที่ระลึกของพ่อแม่ฉัน พ่อกับแม่ฉันเนี่ยชอบกินถั่วมาก ผมพากย์เสียงคุณผู้หญิงนะครับไม่ใช่เสียงผมเองนะครับทุกคน เวลาผมพากย์เสียงคนอื่นเนี่ย เสียงที่ผมพากย์ คนอื่นเนี่ย เวลาผมพากย์เสียงคนอื่นเนี่ย เสียงที่ผมพากย์เนี่ยมันจะเหมือนตัวผมเองมาก ให้อารมณ์เหมือนผมกำลังพากย์เสียงตัวผมเองอยู่อะแต่จริงๆคือผมพากย์เสียงคนอื่นอะก็อย่าซับซ้อนกันนะครับทุกคน เอาละได้เวลาละ เออ D เออ S เออ S เออเดี๋ยวผมกด S กด S ไปแล้วมันไม่หวังเหรออืมฉันกด S ไปแล้วนะแกรู้หรือเปล่า อืมอืม ผมกด S ไปแล้วทำไมมันสงสัยเขาโปรแกรมออกมาก็ไม่ค่อยดีนะ เออ นี่ S ผมกดแล้วอะ ฉันกดแล้วหรือให้กดค้าง เออ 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 เออเออ W บน S บน D โอเคขวา ไปเราจะเล่นแบบเงียบๆนะคะทุกคน It's time to go serious เออ เออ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  Yes ชนะแล้ว เป็นไงล่ะ ฉันเนี่ยเก่งไหมล่ะ เก่งมากเลย แต่อย่างแรกนะ นี่ดูแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้นายอย่างเท่เลยอะนายสามารถฉีดสเปรย์พ่นแฮร์รี่พอตเตอร์ แต่จริงๆนะ การฉีดสเปรย์แล้วพ่นใส่ของอย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่ดีนะครับ เออ อย่าไปทำกันนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เอาล่ะ สวัสดีครับ คุณพัมกิน ซื้อสัตว์เลี้ยงเหรอ ผมมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ ผมขอเพนกวินหน่อยนะ ผมเอาเพนกวินมาเป็น หมายความว่าไง หรือว่าเพนกวินเนี่ยมันต้องใช้เหรียญแบบ Robux อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับทุกคนเฮ้ยมินิเกมต่อไปมันอย่างเท่อะ มินิเกมต่อไปมันนีออนแล้วมันมีแสงสีหลายสีแบบดูสวยงามอะค่ะทุกคนเฮ้ยมันดูงามจังเลย เฮ้ยอยากรู้มันเป็นยังไงวุอะไรอะอะไรอะนี่มันอะไรคืออะไร bomb อ๋อ มันจะมีระเบิดเหรอ ให้เราหยุดระเบิดไม่ให้มันระเบิดที่ฝั่งเรา โอเค แล้วเราจะต้องเอาระเบิดให้มันไปหยุดที่ฝั่งของคนอื่นด้วย เอาล่ะทุกคนนี่นี่นี่ไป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 เลยไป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 เลยนะไปเลยไปเลยไป ไปอ๋อเราต้องทำอย่างนี้นี่เอง ว้าละนี่เนี่ย แบบนี้ล่ะ pay to win ของแท้ เออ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 ทำไมฉันกดสวิตช์ไปแล้วมันไม่ทำนี่กดค้างตรงนี้เลย นี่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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สวิตช์นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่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 กดกดทำไมกดแล้วมันไม่ไปอ่ะหรือว่าเมาส์ผมค้างคอมพิวเตอร์ซื้อมาไม่กี่วันแตกเออโอ้โหโอ้โห เก้าแปดเจ็ดหก ห้าสี่สามแกหมดหนทางสู้แล้ว ทีมสีฟ้าพินาศ yes อ้าวผมแพ้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ถือว่าผมนั้นก็คือการเรียนรู้ เออ โอเค ต่อไปนะครับ ก็คือมินิเกมสุดท้ายที่เราจะเล่นในคลิปนี้นะทุกคน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าเป็นมินิเกมห่วยๆนะผมจะไม่เล่นแล้วก็เอาอีกมินิเกมหนึ่งไปเล่น เฮ้ย อะไรอะ ทำไมมันเป็นอะไรอะ มินิเกมสุดท้ายคือบททดสอบของวันนี้ ฉันผู้สร้างเกมจะเป็นคนโยนภูเขาไฟใส่พวกแก แล้วพวกแกจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ ฮะหมายความว่าโอ้โหนี่ผู้สร้างเกมเหรอ ไม่ใช่นะนั่นมันสัตว์เลี้ยงของฉัน ย่า ฉันจะกำจัดพวกแกทั้งหมดหมายความว่าไงว่ากำจัด นี่ไง โอ้โหเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอียง มันเอียง โอ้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 ต้องหลบ ต้องหลบโอ้ยแล้วมันดื้อด้วยนะ แบบนี้ล่ะ น้ำใจนี่มัน แล้วผมว่าห้ามโดนก้อนหิมะใหญ่ๆด้วยนะเอ้ย อู้อู้ เอ้ยเด้งเด้งละเด้งละเอ๊ะพวกแกทำไมพวกแกไม่ตายกันสักทีเนี่ยฮะพวกเราเก่งไงล่ะไม่ไม่ไม่จะตกแล้วจะตกแล้วเอ้ยเอ้ย โอ้แพ้เลย ไปดูคนอื่นไปทุกคน นี่จะมีร่มฉันป้องกันหิมะได้ ว้ายวายวาย โอ้ทุกคนมินิเกมนี้มันโหดจริงๆ อือหือ นี่แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์เฮ้ยไอ้หนุ่มนี่มันทำอะไร <laughs> เอาละครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ bye bye กันนะครับทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็นะครับ Mr. Bacon Hair ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ have a good day ก็ bye bye นะครับทุกคนบ๊ายบาย กดไลค์และ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ